เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนหนูเป็นขีด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเจอบอยมันเจอบอยมันเจอบอย
เหี้ยแล้ว
เฮียแล้วมันเจอบอย
lightkira channel
สวีดัสสวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาต่อกันในเกม Night of the Dead คืนแห่งความตายที่มีแมงกุจิแล้วก็แมงจีซ้อนเย้อันดับแมงจีซ้อน and แมงกุจิชอนชัยหูซ้ายและหูขวา มันมายังไงวะ <laughs> ไม่เสียเวลาในการพูดคุยครับเหมือนเดิมกับคราวที่แล้วต่อกันแบบเด็ดๆเลยนะครับไปลุยกันเลย พี่แซมมาแล้วพี่พี่แซมคนมาแล้วพี่เอาเข้ามาเลยเดี๋ยวผม
บื้อเด็ดๆให้พี่แซมเลย
เอามาหมดเลย
ไอ้เหี้ยมันกระโดดใส่ผมเออ
ไม่ลุงผมปิดไว้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยใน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 ตัวผมมีมีผัดเห็ดอยู่เทพจ๋า
ทุกคน
ครับ
อนุญาตให้หนูเอาสัตว์เลี้ยงเข้าบ้านได้ไหม
ไม่ได้หนูยังไม่บอกเลยมันชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อว่ามุย
ชื่อมวยเหรอ
ไหนไหนน้ำมวยหน้าตาเป็นยังไง
โมมุย
เก็บออก
นี่เหรอ
ใช่
น้ำมวยน้ำน้ำมวยน้ำมวยไม่ทำพี่ใช่ไหม
ไม่ท
ไหน
แน่ใจนะ
ำได้ไม่ทำ
เออเออน้องเออน้ำมวยไม่ทำว่ะ
ใช่
แล้ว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 ถ้าหนูหลบแล้วพี่จะพี่แทงน้ำมวยน้ำมวยจะทำพี่ไหม
ไม่เอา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 หนูเลี้ยงมาตั้งนาน
น้องมวย
เลี้ยงมาตั้งนาน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มีคนตาย
ลุง
ฮะ
มันพังประตูออกมาเลยอ่ะ
ใช่ดา damage ประตูมันลดลงเรื่อยๆจ้ะตอนมันตีอ่ะวิ่งผ่านผ่านสุสานได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ผ่านไปเลยวิ่งวิ่งไปเลยมันตามไม่ทัน
ตูมา
จวดเลย
พี่เช็คดี
สมอลสโตน
ปลอดภัยปลอดภัย
ตามไม่ทันวิ่งจนสุดหลอดเลย
ปลอด
ตามไม่ทันแน่นอน
ปลอดภัย
พี่แซม ที่บอกว่าไม่ทันไอ้แกที่มันมันมันตามพี่ไม่ทันใช่ไหมแล้วมันก็เดินกลับมาพอมันกลับมามันก็มาเจอผมไง แล้วทำไงทีเนี้ยตามทันทุกตัว
พี่ฟุ๊ก
อันนี้ของของใคร
เอาของผมตรงกลางของผมตรงกลาง
ปลอดภัยปลอดภัย
ใช่ใช่ใช่แล้วครับพี่พี่พี่ใช่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไปมุ้ยไป ไปหาเห็ดต่อ
โอ้ยอีเจ๊
เออพี่พี่ผมขอขอกัน
มันไม่ทำอะไรจริง
ไม่ทำลายจริง
มาแล้วผมกลับมาแล้ว
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้โห
ผมกำลังจะแตกผม
ไหนจ้า
ปิดประตู
มามามาเดี๋ยวผมตบพี่เจ๊
เดี๋ยวผมเอาตอนนี้ผมเอาตอนนี้ เรายิงธนูรอบกัน มานี่มานี่ ไม่สนใจกูเลยเฮ้ยยิงธนูใส่ขนาดนี้แล้วสนใจหน่อย
เมล็ดเมล็ด เม็ดซีด
มันเออมาแล้วมาแล้วสวย
ซีดด้วยเหรอ
ตายอีเจ๊ตาย
ซีดก็คือเมล็ดนั่นแหละ
ว้าย
โอ้ยเหี้ยแซมแซม เอ่อผม
เอานี่เอานี่เอานี่จ้าจ้าเอานี่เอานี่เอานี่
ขออาหารนะ
เอานี่ไปเอานี่ไปผมอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนกินดิ
อันนี้คืออะไรวะ
ผัดเห็ดรวมมิตร
ก็อร่อยแต่ก็อร่อยไม่มาก
อร่อย <chuckles> อร่อย
อร่อยอร่อยยี่สิบ
อ่านี่นี่นี่เอานี่ไปเอานี่ไป
อร่อยยี่สิบหรออุ้ยใช้
อร่อยยี่สิบ
ใช้ของทำอย่างเยอะเลยนะตัวนั้นน่ะ
อร่อยยี่สิบเองอะ
โอ้โหเสียใจว่
เออหนู
อ่ะลุง
า
อุตส่าห์เก็บเห็ดกับมุ้ย
ลุงลุงแบ่งกันแบ่งกัน
ไม่ไม่ลุงลุงมีแล้วลุงมีแล้วลุงมีแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ผมมีแล้วผมมีแล้ว
โอ้ไม่ใช่อร่อยยี่สิบ
เอามามา
อร่อยสิบ
โอ้โห
โอ้อร่อยสิบ
ตีในบ้านแม่เลยไหมพี่ต้องเปิดไฟแล้วหรอผมว่า
จริงเหรอ
โอ้ผัดเห็ดโรบิสยังจบเลย
ของมีของมีของ
แล้วหนูยังควรเก็บเห็ด
ท้อแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ก่อนเอา
อยู่ไหม
อร่อยสิบ
ตัวนี้ก่อน
พี่ stealth stealth เราฟาร์มฟาร์มฟาร์ม stealth ฟาร์ม เฮ้ยไอ้ตู้นี้ไอ้ตู้นี้มีแน่ไอ้ตู้นี้มีแน่
ยังควรเก็บเห็ดอยู่ไหมน่ะ
อ่ะไอ้เหี้ยไอ้พ็อป
ไอตู้ไอตู้เขียวอะของดี
อันนี้พ็อป
เฮ้ย
พี่จ่ายพี่จ่ายไปทองคำ
เฮ้ยบักบักบัก ผมรู้ละ ไอจ่อยไอจ่อยไอจ่อย
โอ้
จ่ายไปทองคำ
อ้าวเรียกไปข้างล่างเฉยเลย
ไอ้จอย
อวด ของใจ
อย่าเรียกพี่อ้วนให้เรียกว่าพี่เซลลูไลท์
เออพี่พี่ใครบ้านส่วนเกิน
เฮ้ย
อ้อ
เออ
กระสุนปืนกระสุนปืน
เสร็จแล้ว
พี่ไขมันส่วนเกิน
ไม่ได้ไม่ได้
อ้า
พี่ไขมันส่วนเกิน
ดีขึ้นเลย
พี่ไขมันส่วนเกินพี่เซลลูไลท์
อย่า อย่า
พี่ไขมันส่วนเกิน เซลลูไลท์ ไอเซลลูไลท์
อย่าเรียกอ้วนให้เรียกโปรตีน
โอ้
เออติดติดโปรตีน
โอ้ตี
เออแบบนี้ก็ดีนะแทงแทงทางตรงเลย
แค่ทางตรง
เออเออ
พี่โปรตีน
ตีไม่ได้เลย
อ๋อ
พี่โปรตีน พี่โปรตีน
อยากอร่อยสิบ
พี่โปรตีน โปรตีน
อร่อยสิบอยากอร่อยสิบขออร่อยสิบ
โปรตีน
พี่จ่าอย่าเพิ่งจ่าจะโดนแทงโดนแล้วนะ
ไอ้เหี้ย กูลงล่าง
เออลงไป
โอ้
ลงไป
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งจริงๆหนึ่งหนึ่งแบบ
ลงไป ขอที่กว้างๆหน่อย
หนึ่งไรกีฬา
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเลยอะ
ผมเองผมเองจ่า
นี่
หนึ่ง
มาเลยจ่ามาเลยผมเองผมเอง
จากดวงใจหนึ่งเดียวคนนี้
เออตายแล้วตายแล้ว
สวยตายตายตาย ข้างบนมีของ
หวังว่าเมสักคนเข้าใจ
คนละกองคนละกอง
มา
มีกระสุนปืนอยู่ข้างๆ
บ้าน
อ้าว
กระสุนปืนจ่าจ่ากระสุนปืนฝั่ง
นี่กระสุนปืนนี่
โอเคโอเคโอเค
นี้หน้าต่างหน้าต่าง
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้มีอะไรกินอีกไหมวะ
โอเค
ไม่มีแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
มีหรือเปล่า
อ่ะลุงผมผมคืนปืน
จ้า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  อ่ะโยนให้ละโยนให้ละ
โอ้
คุณถือเลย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 
ได้หน่อยนึงได้หน่อยนึง
โอ้
ผมจะเล่น
อุ้ยเชี่ยเจ็บ
เก็บแล้วพี่เดี๋ยวเก็บเอาโดดลงกิ้งล่นเลย
งั้นงั้นงั้นผมกลายเป็นคาร์ดยิงไกลแบบแท้จริง จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยววะ
้
โอเคทีเดียวจบอ่ะแม่งไม่บอลดีว่ะพี่ผมว่า
ตาย
ต้องการเมล็ด
ชาวบ้าน
แบบเยอะๆเลยอ่ะ
ตาย
ได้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 
ไม่งั้นมันรีกับหลักไม่ได้อ่ะ
มี
ไอ้
อ๋อ
หนูมีกิ่งไม้เยอะ
ซีดอ่ะเม็ดซีดอ่ะ
มันใส่มันใช้ซีเช็คกับอะไร
มาก
ชีสเอ่อมันใช้รีกับดักอ่ะมันต้องตัดจากต้นไม้อ่ะ
กิ่งไม้อะนะ
แบบตัดเป็นต้นไม้อ่ะจะได้เมล็ดมา
เทพจ่า
ครับเทพลุง
ผมมีของเล่นใหม่อีกแล้ววะทุกคน
อะไรวะ
เอ็ม สิบหก ดิวะเออก็มาดิวะ
เขาเรียกว่าคุ้มค่ากับการมาไป
เออได้อีกสักกระบอกจะแจ๋วมากเลยนะ
ยิงยิงมันให้ตายหมดเลยได้ไหมยิงยิงมันไปเลยโอ้โห เอเค
เออ
เอ สิบหก ยิงมันเลย
เออเออจ่าจ่าอ่ะเออเออเออ
เออ
เอออะไรจ่าเลย เออ เออ
ไอ้มันตัวใหญ่อ่ะ
เออ
ชาวบ้านหนึ่งนี่ธนูครับ
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตายเร็วอยู่นะเนี่ยปืนก็เตียวก็ร่วงนะเนี่ย
เฮ้ยเจอหมาปู่
หมูป่า
เฮ้ย ชาวบ้านชาวบ้าน
ผมไม่กล้ายิงกลัวโดนเพื่อน
ยิงยิงชาวบ้าน
ผมกลัวยิงโดนเพื่อน
ชาวบ้าน ชาวบ้าน ไอชาวบ้าน
ไปไหนมึงเนี่ย
ไอชาวบ้านเออสวย ยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
เออจะโดด
เออกระโดด
เสียง
มึงจะโดด
มันจะกระโดด
ขีดเทาๆหนูจะ
มา
ไอ้นี่แล้วอะ
มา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 
จะโดดอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
มันเมล็ดมันกี่อันแล้ววะ
อ้าเอ้ย
เอ อจะโดดแล้วจะโดดแล้วแทงกลางอากาศแม่งเลย
เจ๊ เจ๊ เจ๊ยา
พี่แซมลบโอ้
โอ้โหนึกว่าจะยิงมาทางนี้
ดรอปดรอปเมล็ดให้หน่อยจิ
มีสามอันเอง
นี่แน่
กัดพี่พีซี
สี่อัน
เออจะโดดไปไหน
เออสวย
มันหายากมากเลยผมเอง
เทพจ่ามันเทพจ่ามันเทพจ่าฆ่ามัน
จะจะ จะเจอนักกีฬาจะเจอนักกีฬา
มวยไป
เออสุดยอดจ่ากูต้องใช้อ่ะ
โมยยังอยู่
ข้างข้างบนมันมีกล่องกระสุนผมเลยใช้ปืน
อ๋อเออนั่นแหละพี่
ข้างบนมีกล่องกระสุนสองกล่องเดี๋ยวผมแบ่ง
ชาว
มวย
ชาวบ้าน
ให้ลุง
โอเคโอเค
ชาวบ้านแทง
ชาวบ้าน
เออลุงลุง
ชาวบ้านมา
ตามคุณอ่ะ
ลุงลุงลุง ไอ้เหี้ยชาวบ้านหนึ่ง
ชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านฆ่ามันชาวบ้าน
ฆ่าชาวบ้านก่อนฆ่าชาวบ้านก่อน
ชาวบ้านหนึ่งเอ้าเหี้ยทีเดียวผมแตกนะ
คุณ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 
ฆ่าชาวบ้านฆ่าชาวบ้าน
วนในนั้นเดี๋ยวผมขึ้นไป
นี่แน่ เรียบร้อยนี่สองร้อยไอคิว
อ้าวเชี่ยเปลี่ยนใจเฉยพี่มันเปลี่ยนใจเฉย
เฮ้ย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 ไม่ใช่ตบกูนะโอ้โหเปลี่ยนใจมาตบกูเฉยเลย
เออ
ไอ้ชาวบ้าน
พี่ทำไมมีดนตรีขึ้นมาวะ ผมเข้าบ้านหลังนี้ผมมีดนตรี
แชร์แน่แชร์ได้
มายากลเหรอวะ
แชร์ได้
ถ้าถ้ามีดนตรีก็
ตาย
It's a shy you would way a walk far
<laughs>
<laughs>
away อ่ะลุงลุงแบ่งกระสุนแบ่งกระสุน
อ่ะ
บ้ามาพี่
ผมให้สองแอป หกสิบหกสิบนัด
เออ โอเค เฮียนะข้าง
โอ้ผีฟิตเนสนี่ของตายเลยผีฟิตเนสเนี่ย
พี่แซมพี่แซมซับ แมงเก้นนะ
เออ
อะไร
มึงต้องเจอปืนอีพีฟิตเนส
ผมยิงนะ
หนูเข้าบ้านแล้วแบบมันวิ่งมาต้อนรับอย่างกับเป็นแฟนหนูเลย
ยิงหัวมันยิงหัวมัน
โอเค
สวย
กลับมาแล้วเหรออย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> วิ่งต้อนรับเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
วิ่ง มาหาเลย
เดี๋ยว
แตกจนได
อุ้ยอีผีฟิตเนส
้
นี่
ฆ่ามันอีตัวนี้อีตัวนี้ยิงมัน
พี่น้องโม้ยพี่ต้องทำความรู้จักเขารู้จักกันหมดแล้ว
ว่า
สวย
เอามันตีหนูไม่เจ็บเหรอ
โอ้ไปอีกเพียบไปเพียบไปเพียบสวย
ใช่มัน
อ้าว
หนูหนูไว้ในบ้านนะห้ามฆ่านะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ปิดประตูด้วยนะเดี๋ยวโม้ยออก
น้องมวย
ฟุกฟุกมีอาหารไหมเดี๋ยวจะเอาไปให้
โอ้ยเชี่ยกับรถโอ้ยกับรถพี่แซมเลยเมื่อกี้
นักสู้อีกเพิ่ม
เอื้อ
มีมีมี
เออ
ไม่ได้หนูมีหนูมีหนูมี
มามามาต่อ
เออ ลองอ่าน
นักสู้อีกคนแตก
มือปืน
เออเดี๋ยว
อ้าว
แตกมือปืนแตก
มือปืน
น้องมวยไปไหนแล้วน้องมวย
น้องมวยอยู่กับหนู
หนูมีหนูหนูมีกับข้าวอะไรบ้าง
อ้าวหายไปไหน อันนี้อีกสามอัน
เอ้ยปืนอยู่ในตัวผมป่ะพี่แซม
ใช่ปืนในตัวเหมือนกันเพราะว่าอะไรที่เราถือในมืออ่ะ
มีกระมี
ถ้าตายเกิดใหม่อ่ะ
อ๋อตายก็จะ มา
เออ
เจ๊ เจ๊เจ๊ครับซีสวัสดีเจ๊
เอาไอ้เหี้ยวิ่งมาตบกูเฉยเลย
ไอ้
เอ้า อะไรของมึงเนี่ย
โอ้
อุ้ยตบอีก
แซมแตกว่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆเปลี่ยนใจวิ่งมาตบกูเฉย
เอ้า แตกเฉย
ไปแล้ว
เอาพี่ยัดขี้ตัวใหญ่จ้า
เฮ้ยลุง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  เยติไอ้
โอ้
ปืนปืน
ไอ้เหี้ย
โห
ผมปืนผมปืนผมหลบปืนอยู่หลบปืนอยู่
ไม่ใช่เยติ เอาด้วยลุง
กระสุนหมดแล้วจ้าฟัง
อย่างชอบ
ผมทุกรูต่อ
งงใจเลย
อ่ะ
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับนั่น
โอ้โหเอ้ยวิ่งมาตบพี่เฉยเลย
โอ้
We are the champion
My friend
my father
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยมันมีวิธีทำให้มันได้เม็ดซีดแบบเน้นๆไหม
อุ๊ย โอ๊ย โอ๊ยรัว ๆ
เริ่มหงุดหงิดแล้วนะ
หนูได้
เชฟหงุดหงิดแล้วนะ
อยู่นะ
ตายซะ
เดี๋ยวก่อน
ไอ้
จ่าอย่ายิงกันเองนะจ่านะ
ลง ลงมา ลง
ไอ้ซ่าไอ้พวกจิ้งเหลน
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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 ค้าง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 
เออ เออ
นี่นะ
กี่คืน
นี่นะ
มาเป็นเม่นละ
กี่คืนกี่คืน
ต่อคืน
มาเป็นเม่นละ มาเป็นเม่นละ ยังอยู่เหรอเดี๋ยวใครวิ่งมา
เฮ้ย อุ้ย
นั่นไงอ๋อพี่แซม เฮ้ย โอ้โทษชิบหายเลย
ชุบ
จุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบาน
บัก ชาวบ้าน
ยาย
ชาวบ้าน
ที่
ชาวบ้าน ชาวบ้านบักชาวบ้าน้
มีต้นไม มีสัตว์ป่า
อะไรของมึงเนี่ยฮะชาวบ้านชาวบ้าน
นี่เข้าหน้าที ตายได้แล้ว
มึงมีอะไรกับกูชาวบ้าน ชาวบ้านมึงกวนตีนมึงกวนส้นตีนกูชาวบ้าน
ไอ้ที่มันบอสหรือเปล่าวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่คาเทียที่ตีอย่างนานเลยตัวนี้แหละ
โอ้ยไอ้เวรเอ้ย
เออ
ตะปูพลาสติกทำกล่องอ้อ
เออ
โอ้ย
ทำกล่องเองไม่ได้
เป็นไงบ้าง
นี่ดูตัวมันดิ
โอ้
หนูมีชีสอีกสี่อัน
เม่นเม่น
เต็มตัวหมดแล้วเนี่ย
เอาฮะ ขอสักร้อยอัน
ร้อยอันเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ไม่มากไปใช่ไหม
มากไป
มา
มีอยู่ห้าอันห้าอันเองอ่ะตอนเนี้ยโอ้โห
มายิงมัน ยิงมัน ยิงมัน
ตายสักทีนะมึงเนี่ย
มายิงมัน
ตัดมาตั้งหลายต้นแล้วอ่ะ
ยิงมัน ยิงมัน
อะไรวะ
ไอ้แค่โดนกระสุนปืนไป
ยิงมัน
หลายแม็กเลยนะเนี่ยแล้วก็ธนูอีกแล้วก็ไอ้
หายาก
ธนูหมดแล้ว
แค่ถึกชิบหาย ครับยาวๆเลยพี่ครับยาวๆเลยเออ
ตาย
เอาอะไรเอาไม้
จ่าเอาเลย
เอาอะไรไหม
เก็บเลยโอเค
เก็บไม้ไว้
ไม้
สวย
เต็ม
เหรอ
แบ่ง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 
ธนูอะ
เดี๋ยวต้องรอเขาทำกล่องเพิ่มอ่ะมันเป็นอะไรวะไอ้ตัวนี้มันตีไม่
แบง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 
อ๋อ
โดนจริงจังนะเนี่ยไอ้โบ้ยเนี่ย
มันวืดมันวืด
อะไรของมันวะ
พอพอเข้ามาปุ๊บมันคำนวณ damage รวบทีเดียว
เออ
เออตาย
รึด
ตบแพะแพะแพะ
เออ
เอ้าผมจะเอาเต็ปมาทำอะไรวะอ๋อ
อัพปืนกับดักหมีมีกี่อันเนี่ย
มีอันเดียว
เฮ้ย
นะ
ผมมีปืนไฟให้แล้ว แล้วมันใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงอะเนี่ย
น้ำมันไง
ก็ใส่เข้าไปแล้ว
มันก็ต้องน้ำมันเดี๋ยว
น้ำมันต้องเอาไปคราฟก่อนป่ะเป็นน้ำมันเขียวป่ะ
น่าจะใช่นะ
น้ำมันเขียวมีน้ำมันเขียวในในกล่องมีพี่แซมมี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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในกล่องอะเก็บไว้อยู่
ผมผมลองคราฟมาสองอันเลยไม่ยังไงน้ำมันถังแดงก็ต้องเอาไปใช้อยู่ดีอ๋อเออนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนหนูเป็นขีดๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมัน
นี่คือหนูต้องกิน
เฮ้ย
เจอบอยมันเจอ
อาหารเหรอ
เฮ้ย
บอยมันเจอบอย
เหี้ยแล้ว
เฮียแล้วมันเจอบอย เอ้ยกูโดนไฟเผาตาย
นี่แพ้
ไอ้เหี้ย มันเจอบอย
มันยิงมวย
ไอ้แซม มันยิงบอย
บอย
บอยไปไหนแล้วน้อง
บอ
หมี
ย
รี รีแพ้รีแพ้
แล้วบ้านเราล่ะ
รีแพ้
บ้านโอ้โหบอสไป
รี
repair repair ซ่อมซ่อมซ่อม
รีแพ้รีแพ้
repair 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 ทุกคน repair
ซ่อมด่วนซ่อมด่วน
โคตร epic
repair repair เร็วเร็วโอ้โหเอ้ย อนุภาพเย็ดเก้อนุภาพแรงกล้ากล้าแก่งเหลือเกิน
หนูหนูหนูไม่
โอ้ยแรงเกิน
หนูไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวพี่จะทำพิธีการเผาศพมวยให้
โอ้
แล้วพี่แซม repair ก่อนพี่
น้องไอ้
repair ก่อน repair ก่อนพี่ repair ก่อน
หนูไม่ต้องเสียใจ
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
โอ้โหแม่งเผาเละเลย repair พี่ repair
พี่ไม่ได้ตั้งใจพี่คิดว่ามันจะเผาแค่ข้างหน้าพี่ไม่คิดว่ามันจะหมุนรอบทิศ โอ้โหเย็ดแค
หนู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  หนู่จ๋า
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โมยอ่ะ
ลาลาก่อนเจ้าโมย
หมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยเฮ้ย
หมุนเข้ามาแล้วแล้วกูยืนตรงหน้าปืนเลยนี่กี่เนี่ยกูโดนเต็มเลย กูแตกเลย
คุณต้องเห็น
ตอนไหนเนี่ย
หมุนรอบทิศเลย
คุณต้องเห็น คุณต้องเห็นในมุมกล้องผมอะมันแบบยาวมาก
อุ้ยสุดสายอาจารย์สุดท้าย
สุดสายอะจริง
ผมคือแบบชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ๆยอดมาก
อ้าโมย
โว้ยไปแล้วอ่ะ
โมยไปแล้วอ่ะ
ผม ผมก็งงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันหันหน้ามาวะไอ้เหี้ยมันเจอโม้ย
<laughs> มันเจอโมย
บอ ย
มันตัวจับเจอโม้ยอ่ะ
แล้วทุกคนพูดเสียงเดียวกันเลยบอย
<laughs> อ้าโมยตายเลย
ทำทำทำไอ้นี่ใหม่นะทำไอ้นี่ใหม่นะ ไอ้ทำพื้นใหม่ผม
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
ผมผมจะเอาไปตั้งที่อื่นอันเนี้ยเครื่องเนี้ยผมจะเอาไปตั้งที่อื่น
เฮ้ย พี่มาตั้งข้างนอกเลยพี่มาตั้งข้างนอกมาตั้งข้างนอกให้มันพ่น
ใช่ผมจะเอาไปตั้งข้างนอกมันจะถึงบ้านเราว่าถ้าตรงเนี้ย
ดูจากความยาวตะกี้ถึงพี่
โคตรไกลเลย
แล้วมันจะไปตั้งตรงไหนดีเนี่ย
เฮียอันตรายชิบหาย
ไกลแบบไกลมากยิงไกลจัดเลยอ่ะ
ผมว่าถ้าคนถ้าคนออกไปบู๊อ่ะไม่ได้นะเสี่ยงจะโดนไฟ
<laughs> ไฟ
ยิงใส่
เสี่ยงโดนเผาอะดิ
ใช่ เมื่อกี้หนูโดนไฟอะ
คือคือต้องปล่อยปล่อยมันทำงานเลยอ่ะห้ามออกไปไม่งั้นโดนเผาไปด้วยอ่ะ
อืม
ตรงตรงนี้ดีป่ะตรงนี้ดีป่ะ
เหมือนวาง
เพราะว่ามันอันตรายอันตราย
กับดักไว้
ตรงนี้ดีป่ะ
พี่แซม
เฉย ๆ
พี่ตั้งตรงไหนได้บ้างในโซนนะในโซนหน้าบ้านตอนนี้ตั้ง
ตรงนี้ เนี่ย นี่แหละเนี่ยตรงเนี้ย
มันมันน่าจะยาวประมาณรั้วบ้านพอดีพี่ความยาวมันอ่ะ
เอองั้นก็ตรงนี้เลยดีป่ะตรงนี้เลยนะ
เอออ่าอ่าลองดูถ้าพื้นอัปเกรดเป็นเหล็กได้แล้วน่าจะไม่โดนไฟนะ
เออ พูดดีก็ถอกอีก
ถูก
โอ้
ทำไมพี่ติดไฟอะ
อ้าวพี่โดนไฟได้ไงพี่พี่
ผมเป็นคนไฟบิน
พี่ติดเชื้อเหรอพี่เป็นซอมบี้เหรอ
ก็บ้าแล้วก็บ้าแล้วแล้วจะดับยังไงเนี่ยเออมันมีซอมบี้วิ่งมามันเผาถึงนี่เลยนี่นี่มันมันฉีดจะนี่เลยอ่ะ
หน้าบ้านเราคือเนี่ย <laughs> ถ้าถ้ามันไหม้ก็ปล่อยมันไหม้ไปนะพี่นะ
อืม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 
ผมสามารถทำไฟแบบอื่นก็ได้อยากรู้ว่าไฟแบบอื่นมันใสสว่างแตกต่างกันแค่ไหนวะ
อืม
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ลุงก็คราฟหลอดไฟแลมตันเนี่ย
รอ หลอดไฟแล้วกัน
อุ้ยอันนี้อันนี้มันเอาไว้เตะใส่ผนัง
เฮ้ย กระต่ายโดน
อะ
อุ๊ย โดนอะไรอะ
กับดัก
<laughs> ดังชั่ว
รังสู้
ลืมลืมดูแม่งมัวแต่ดูไอ้ที่วางไอ้ไฟอ่ะแล้วลืมดูข้างหน้ามีกับดักไอ้บ้าเอ้ย เป็นไง
เอ้า
แจ้งไหม
อ๋อ
ชิบหายแล้ว
เอ้ยแจ้งแจ้งแจ้งดีดีอันนี้ดีเทพลงดีเฮ้ยกระต่ายมาติดกับ
อ๋อ นี่นี่มันวิ่งมาแล้วมันจะเข้ากับดักฟุกแน่เลยเนี่ย
แหล่แหล่
เฮ้ย
แหล่แหล่
ฟุกมาเข้ากับดักฟุก
แปะ
แหล่
เรียบร้อย
เออเดี๋ยว
เออคอหักเรียบร้อยมึง
เก็บเก็บเก็บแล้วรีเก็บแล้วรี
เรียบร้อย อีกตัวหนึ่ง
วิ่งมาโดนเองโอเค รีโอเคโอเค
เฮ้ย
มันต้องใช้เมล็ด
อยู่ดีวิ่งมาโดนเองอะไรวะ
ไอเนี้ยจำเป็นไม่งั้นเราอดตายอันนี้อย่างนี่
อันนี้เอ้ยอันนี้ตัวที่พุ่งมาจากพื้นเหรอพี่
กับดักพื้นบอกน่าจะเป็นซึบซึบขึ้นมานะผม
I got plan for you out there
ว่า
เฮ้ยมาแล้วทุกคน
แล้ว
ปูตะปูตะปู
เฮ้ยเว็บสตาร์แล้ว
ปูเลย
อ่าแล้วแล้วผมเอาแล้วใครทิ้งกล่องกระสุนเนี่ยผมเก็บมาได้เนี่ย กระสุนเนี่ยอ่ากระสุนกระสุนปืนเนี่ยเอาเอาผมทิ้งเนี่ยตรงผมเนี่ยหกสิบนัดเนี่ยเก็บไป
ขาด
เฮ้ย มันติดไฟแล้วมันติดไฟแล้ว
ใช่ใช่
เฮ้ยมันโดนไฟมันโดนไฟโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดน
โอ้ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
โอ้โห
อ่ามามาดิมาดิเออ
ไหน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 
ทำอย่างกับดูพลุกัน
เออ
เอาวะเอาวะ
ไปได้
เครื่องมันแรงเครื่องมันแรงบอกเลย
เอาวะ
เออ
เครื่องมัน
ไม่
เออ
แรง
เคยเห็นไม่เคยเห็น
อุ๊ยๆ ๆโอ้โฮ
ยิงทะลุไปยิงทะลุไป
อ้าว
เ
เอาตาย
ตาย
ออกิ้งกิ้ง
เออ
อ่า
มาแค่นี้เหรอ
วีรบุรุษ
รู้เรื่อง
วะ
วีรบุรุษนัดสุดท้าย
เดี๋ยวเจอเทพปืนไฟเว้ย
นี่มันมอร์แกน
อย่าอย่าอย่าได้ปิดไฟฉายกันด้วยนะครับ
ความ
เฮ้ย
ลุงครับ
สวยงาม
อยาก
ลุงครับลุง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 ขอขอพัดเทปอันหนึ่งลุงลุง
อยากได้ อยากได้บันไดฝั่งนี้อ่ะ
ลุงคาพัดเทปให้ผมอันหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมทำให้ผม
อ่า
มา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 
ทำได้อะ
ทำไมคุณทำได้วะ
ก็ผมอัพอ่า อ่ะ
มามามาโดนยิงโดนยิงแล้ว
ผมอัพแค่ง่ายๆของของง่าย
เออโดนเผาอีกหนึ่งโดนเผาอีกหนึ่งแต่ไม่เห็นไฟว่ะเห็นแต่ตอนโดนเผา เฮ้ยตัวนี้มาไงวะตัวนี้มาไงวะตัวนี้มาไงวะ ตัวขวาเนี่ย
ๆเป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬา
นักกีฬามัน มันวิ่งไปไหนของมันน่ะ มันวิ่งมาพวกพี่พี่มา
ไม่รู้
มุ่งวิ่ง
พวกพี่ เดี๋ยวต้องลงไปล่อมันเข้าไปตรงนั้นนะมันจะโดนไฟเผาตรงนี้ไปนี่ เฮ้ยมาตีประตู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  เฮ้ย ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่ เราต้องออกไปล่อมันสักหน่อยแล้วสักหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอมันก่อนก็ได้
ขาด iron ingot อีกสี่
ผมขอ
อ่ามีมีก้อนไหมมีมีไอรอนนั่นไหมก้อนหินอ่ะ
ไปแล้วนี่
ไอ้เหี้ยหมี
โอ้ยเสียงอะไร หมีเหรอ
หมีหมีมานี่เฉย
โอ้ยหมี
เฮ้ย
เอาหมีมาเฉย
ตีดิตี
ไอ้เหี้ย
เอาดิวะ
ดิยิงดิ
มันวิ่งมาไม่ไอ้ผีตัวนี้มันวิ่งมาแบบไอ้เหี้ยข้างหน้าก็พัดลมข้างหลังก็ไม้ที่ไม้จิ้มฟันกูทำไงดีวะ
เฮ้ยมาว่ะ ผีมาว่ะ
มาดิหมี
เฮ้ยเข้าไม่ได้อะเด้เข้าไม่ได้อะเด้นายเข้าไม่ได้อะเด้
พี่แซมเป็นวีแกน
ฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง
โปรตีนโปรตีน
โปรตีน
นี่เบสบอลเบสบอล นี่เดี๋ยวเจอนี่เจ้าชายลูกสักราชเออเออ
วีแกน โอ้โฮ โดนหัว
Prince of Persia เหรอวะ
เออ
ไหนอะ
ยิงมันน้องอายิงมัน
หมีอะ
ยิงมันยิงมัน
ยิงมัน
ยิงมัน
ยิงมัน ยิงมัน
เออเออฆ่ามัน
เฮ้ย
ยิงมัน
เออสวยสวย
หมี
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
อย่างเท่นะกู
หมีตบกับซอมบี้
มีมี
เม่นเม่น
หัวมัน
หมีเหรอหมีเหรอเป็นไง
หัวมัน เออตายนอนแอ่งแมง
แตกแตกมีแตก
ทำไมมันตายยากจัง
โอ้โหเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊เม่นเทพเม่น ยิงมัน ยิงมันเอาไอ้ตัวเดียวดิน้องอายิงไอ้ตัวอ้วนดิ
อามันตายยากจัง
ผมล่อหมีบลูทูธ
แล่แล่แล่ผ่านรั้ว
ล่อหมีบลูทูธ
แล่ผ่านรั้ว
ใช่แล่ผ่านรั้ว
ล่อ ล่อหมีบลูทูธว่ะ ปืนไฟมัน detect ไม่ถึงตรงนี้ว่ะ
อ้าว
น่าจะมีขอบเขตของมันอยู่แหละ โอ้โหแม่น
มันไม่ตายสักทีอะ
โอ้โหแม่น
โอ้โห
แม่นของจริง
มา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 
ธนูหนูจะหมดแล้ว
เดี๋ยวล่อล่อไปล่อไปตรงแผ่น
เออซึบซับซึบซับ
ชุบชับชุบชับชุบชับ
ชุบชับชุบชับ
วีรบุรุษนัดสุดท้ายนี่
ชุบชับ
โอ๊ย <chuckles>
นะ
ปั่นปั่นเครื่องปั่นปั่นน้ำผลไม้ปั่นปั่น
เบอร์
<chuckles>
ลัมเบอร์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 
มันย้าย มันย้ายไอ้ปืนไฟได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องพังทิ้ง
ทุกครั้งที่มันมาเนี่ยเห็นป่ะมันจะมาจากทางซ้ายไอ้
อา
จากเมืองอ่ะออกมาจากเมือง
ไอ้ทางเนี้ย เออใช่มันจะมาจากเมืองทุกครั้งเลย
ไม่ตอนแรกอะผมก็คิดอยู่ว่าจะไปทางนั้น โอ้ยเหี้ยปืนไฟโอ้โหไฟเผาถึงเฉยเลย
เออโดนกับดักพื้นเย้แค่
เฮ้ยที่อะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห วีรบุรุษนัดเอา
เอาเรียบร้อยตาย
โอ้โฮ มันไม่ตายเลย เอาไปตรงนู้น เออ จะได้ตาย
โอ้ย เวนเอ้ยกูกำลังจะเก็บลูกธนู
ยิงจนธนูหมดแล้วเนี่ย มีอยู่ ร้อยกว่านัด
โอ้ยแขนขาดแขนขาด
อ่านี่เออ
แขนขาดแขนขาด
เออเออ
จะได้เดินข้ามได้เอ้ย
ไอ้เหี้ยไฟเผากูเฮ้ยอ่ะ
โอ๊ย
โปรตีนโปรตีน
โปรตีนโปรตีน เออ โอ้โห น้องเม่น
นี่ไงตัดตัดตัด
น้องเม่น
ตัด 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 ตัดมัน
เออตัดเนี่ยตัดมัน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 
ตัดมันตัดมัน โอ๊ย
เออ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 ไฟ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 ถึงไฟถึงไฟถึง
โอ๊ย โอ๊ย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 
เออ เออ เออ
โปรตีน
แม่นแม่น
โอ้ มา
เว้ย
มา มาเออ
ยิงยับยิงยับเออแตก
เหี้ยเอ้ย มาตบสวนว่ะ
ลงลงไปเอาธนูก่อนไม่ไหวแล้ว
อืม เก็บธนูอะ
มาตบสวนผมอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย ไฟเผา อุ๊ย
ไฟโอ้โหไฟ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 
ทำไงดีอะ อะ
อ่าเรียบร้อย
อ่า
ไฟเผาอะ
ไปเผาอ่ะ
อ้าว โอ้โฮ เกิดแล้วไฟยังติดตัวอยู่เลย
ชาวบ้านหนึ่ง สวัสดีชาวบ้านหนึ่ง
เออตาย
โอ้ วีรบุรุษนะสุดท้ายวะ
อ๋อมันคือไอ้นี่มา
อ้าว
โอเคเข้าใจแล้ว
โอ้โหตัวพิเศษเริ่มมาแล้วป่ะ
ไอ้เหี้ย
เออจ้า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 คุณเปิดคุณเปิดโอ้คุณเปิดเข้าไป
เฮ้ยมันเข้าบ้านมันเข้าบ้านได้ ตายแล้ว โอ้
เอ้า
อ่ะ
ผมขอโทษผมผมเป็นคนเปิดประตูผมเป็นคนเปิดประตูเองผมขอโทษผมขอโทษ
พาพามันออกไปพามันออกไป
รอรอรอมารอรอ
น้องอันระวังน้องอันระวัง
อุ๊ย มันขึ้นมา อุ๊ย อุ๊ย
โอ้ไฟไฟไฟรอบ
ๆ ๆ ๆ
เอาสิวะ
มาใส่ไฟรอบมาใส่ไฟรอบมาใส่ไฟ
เออมึง
เอ
พามันออกไปพา
เจอไฟกู
อ
มันออกไป
มึงเจอไฟกูไอ้พวกเหี้ย
เอ
เอาน้องอันตาย
อ จ่าล่อมาจ่าล่อมา เออ
รีแพ้รีแพ้เออเอาดิวะ
เอาดิว่าเออ
เออจ่าใช่ไหม
อีกนายตืดตืด
ให้มันออกมาให้มันออกมา
กันเอากัน
ตืด
โอ๊
วิ่งมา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 วิ่งออกมาให้มันให้มันมาโดนกับดักข้างหน้า
ย ๆ ๆช่วยด้วย
เฮียเฮียเฮียไฟไฟลวกไฟลวกไฟลวก
โอเคในบ้านเคลียร์ยังจะได้ปิดประตู
ยังยังเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเทพลง
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ตืดตืดอ๋อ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 
โดนปั่นโดนปั่น
อ๋อ
ซ่อมประตูดิวะเออก็มาดูว่า
น้ำมันหมดเหรอ
หมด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 
เราไปเติมเดี๋ยวไปเติม
หมดหมด ใช่น้ำมันหมด
เอาเอาน้ำมันไว้หน่อยน้ำมัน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 ใครใครอยู่ในบ้านเทพลุงขอน้ำมันนะครับ
มันตบเครื่องมันตบเครื่องมันตบเครื่อง
น้ำมัน น้ำ น้ำมันแดงน้ำมันแดงใช่ปะ
น้ำมันแดงเอาไปค้าเป็นน้ำมันเขียว
โอเคโอเคครับไป
แล้วมาใส่
ใช้น้ำมันเขียวว่าง่ายๆเถอะ
ครับครับครับมาหมดเลยครับมาหมดเลย
ก็บอกว่าใช้น้ำมันเขียวก็จบแล้ว เชี่ยผมเจอโปรตีนว่ะ
อร่อยไหมเทพจ่า
จะจะเอามาเครื่องปั่นเอามาเครื่องปั่น
ยา
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วใส่เครื่องไหนใส่เครื่องไหน
ยา
เครื่องเครื่องไฟเครื่องไฟไฟไฟ
เครื่องไฟเครื่องไฟ
โอเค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  ผมเองผมเองผมเอง
ย
โอเคสวย
burn baby burn ลุยเลย
า ยา ลุงเบบี้ลุงทางนี้โอ
เออ
เอ้อมาแล้ว
เรียบร้อย ตายไป
burn baby burn
อ่าปืนไฟมาไล่กัน
โอ้ fuck ไอ้นะไอ้นะ
เอามัน เออโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างแรงอย่างแรง
ทำไม ทำไมผมไม่เห็นเอฟเฟกต์ไฟวะ
อย่างแรงต้องเข้าใกล้ต้องเข้าใกล้ๆโอ้โหอย่างแรง
ไอ้นะ
โอ้โห
ไอ้นะ
โอ้โห
ไอ้นะ
โอ้โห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 ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้นะ วีรบุรุษนัดสุดท้าย
เออ
โอ้โอ้ยโอ้ยโดนกูด้วยโอ้ย
เป่าใครเนี่ยทำไมไม่เก็บของเนี่ย เป่าใครเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนด้วย
เป่ากันเอง
เอา
เอามันหมดแล้วเหรอ
เช้าแล้วเช้าแล้ว
ทำไมลงไม่ไม่ลงไปเก็บของอ่ะ
กลัว ไม่มีของเลยไม่มีเลือดเลย
เช้าแล้วครับทุกคนเกือบแล้วเมื่อกี้
โอ้ โดนเผา
เช้าแล้วยังอยู่บน
นอนที่
อืม
แต่
ที่นอน
เนาะ
แต่จริงๆอะปืนไฟอะผมทำได้อีกอีกเครื่องหนึ่งเลยนะ
โอ้โห
แน่แน่ทางนี้ทางนี้แซมทางที่มันมาทางที่มันมาทางที่มันมา
ครับมันทำมันทำมันทำง่ายมันทำมันทำง่ายมันทำง่าย
ทางที่มันมา มันต้องใช้น้ำมันเฉย
บักหมี
บักหมี
<chuckles>
ไม้เบสบอลผมโหดจังวะ
อะไรกันครับนี่ เอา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 
ใครดีเสียงคนเดินติดกับดัก
<chuckles> โอ้ กลับไปเอาของ
ๆวีรบุรุษนัดสุดท้าย
เอา ยัง
โคตรนัดสุดท้ายเลย
โอ้ ใครก็ได้ฆ่าหมีให้หน่อย
ยังอยู่เหรอ
เดี๋ยวพี่ไปหา
หมีมันอยู่ข้างๆบ้านเลยอยู่หลังบ้าน
โอ้
อ้าว
มานี่มึงมานี่
ข้าว
พามาหากับดักดิ
มึงมาโดนปั่นซะดีๆเอ้ยไม่ปั่นไม่ปั่นกับดักอยู่ไหนกับดักหมีกับดักหมีอันไหน
พามาหากับดักดิ พามาหากับดัก ผมอยู่ตรงนี้นี่นี่กับดักหมีอยู่นี่
ไปดูหมีไปดู
วิ่งตรงมา
โอ้โอ้
ไปดู
วิ่งตรงมาวิ่งตรงมาวิ่งตรงมา
วิชุบ
เอ
เออ
อเอาไม่ติด
อ๋อ
เอ้า
ไม่ติดกับดักเอากับดักงับแล้วทำไมหมีไม่ตาย
ทุกคนผมขอโทษว่ะ
อะไร
ผมขอโทษว่ะ
เฮ้ยของปลอม
อะไรพี่
เฮ้ยผม
สรุปคือ
เอา
ตาย
อุปกรณ์ผมไม่ครบ
นั่นไง
ไหนบอกมันใช้ได้ดี
โอ้หมีไม่ตายแต่กับดักมันงับแล้วว่า
ผมว่าแล้วไงผมไม่ได้ทวงเลยนั่นน่ะเรื่องอุปกรณ์เนี่ย
นอนเปรี้ยว
อุปกรณ์ผมไม่ครบ
แล้วดูตายอ้าปากด้วย
ผมขอโทษที
เออ
ตะปูใบไม้
save ไว้หน่อยจ้ะผมหาวตีห้าแล้ว
โอเค
เออตีห้าแล้ว
โอเคครับขออนุญาตตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันหากใครถูกใจชอบใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันหรือใครอยาก support รูปแบบรายเดือนก็สามารถ subscribe ได้เลยนะครับแบบสมัครสมาชิกได้เลยครับจอยเข้ามาเลยใน YouTube นะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสุวีด้าสวัสดีทุกคนครับ